อ้าวขอเสียงปรบมือให้ท่านนายกหน่อยครับ
ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีพี่น้องชาวจังหวัดกาญจนบุรีทุกท่านนะครับ ทั้งที่อยู่ที่นี่และอยู่ทางบ้าน วันนี้อยากจะบอกว่า <coughs> ดีใจซาบซึ้งใจ นะครับ แล้วก็มาเห็นในความสำเร็จที่เราร่วมมือกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หกสิบสอง หกสิบสาม หกสิบสี่ ก็หลายปีมาด้วยกัน แล้วอย่างที่ได้กล่าวไปแล้วผมก็มาหลายครั้งนะครับ ที่นี่ตั้งแต่เป็นแม่ทัพเป็นผบทบรับผิดชอบพื้นที่มาด้วยนะครับ ก็เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงมากมาย เมื่อกี้เลี้ยวเข้ามาก็รู้สึกแปลกหูแปลกตาไปมากพอสมควรนะที่นี่ก็ต้องยินดีกับทุกท่านนะครับ ด้วยใจจริง วันนี้สิ่งที่ผมมาวันนี้ก็มีหลายประการด้วยกัน อันแรกก็มาติดตามความก้าวหน้าในเรื่องการแก้ปัญหาเรื่อง น้ำกินน้ำใช้น้ำอุปโภคบริโภคนะครับ เมื่อเช้าก็ไปดูในเรื่องของ เอ่อ น้ำบาดาลนะครับ ซึ่งเราทำแบบใหม่เป็นโครงการตามพระราชดำรินะครับ เป็นน้ำบาดาลขนาดใหญ่ ซึ่งใช้ทั้งอุปโภคบริโภค แล้วไปใช้ในเรื่องของการ เพาะปลูกพืชที่น้ำน้อยด้วยอะไรด้วยนะครับ เพื่อเป็นการดูแลประชาชน ให้ไม่มีความขาดแคลนน้ำจน เช่นเดิมได้มากพอสมควรนะครับ เราก็ยืนยันว่าเราจะทำต่อไปนะครับ วันนี้ คือเห็นพี่น้องมารับอย่างนี้เยอะๆแล้วผมก็ตื้นตันนะ บางทีก็พูดอะไรไม่ค่อยออกกัน นะนี่คือนี่คือประเทศไทย นี่คือคนไทย นะที่เราก็ต้องพร้อมร่วมมือในการสมัครสมานสามัคคีทำให้บ้านเมืองเรามีเสถียรภาพและเดินหน้าไปข้างหน้าได้ เมื่อเช้านี้ก็ไปดูเรื่องน้ำบาดาลนะครับ ก็เป็นที่น่ายินดีก็ได้ผลสำเร็จอย่างที่เป้าประสงค์ตามที่ต้องการ ก็คงต้องทำเพิ่มอีกนั่นแหละครับ วันนี้เรามี สิบเอ็ด จังหวัด สิบห้า โครงการ วันนี้ผมก็มีแผนงานซึ่งทางสช.ก็จะทำเพิ่มเติมให้ในหลายๆพื้นที่ด้วยกันทั้งตำบลอำเภอต่างๆคือเราก็ต้องมองทั้งประเทศไปด้วยนะครับ สำหรับจังหวัดกาญจนบุรีนั้นเรามี เนื้อที่ในการเพาะปลูก เป็นล้านไร่นะ แต่เรามีเนื้อที่ที่อยู่ในพื้นที่ชลประทานจำนวนไม่ถึงหนึ่งในสาม เพราะฉะนั้นจะทำยังไงเพื่อจะให้ทั้งในการปลูกพืช รายปี กับพืชรายฤดูตามฤดูกาลจะพอจะมีน้ำในการทำการเกษตรได้บ้างนะครับ ก็พยายามไปหาทางทุกทาง วันนี้ <coughs> ที่ผมมานี่ก็ จริงๆแล้วอยากจะมาทั้งคณะนะ เพราะที่ผ่านมาเราก็มาประชุมที่นี่ และโครงการหลายโครงการก็นำเข้าสู่การอนุมัติในครม.นะครับ ก็ต้อง เอ่อเป็นผลงานของครม.ทั้งหมดนะครับ ที่กรุณามาร่วมกันตามสิ่งที่นายกรัฐมนตรีได้ กลั่นกรองแล้วนะครับ เอาเข้าพิจารณาในครม.รับผิดชอบร่วมกันนะครับ วันนี้ก็มีท่านรัฐมนตรีมหาดไทยนะครับมาด้วย ท่านรัฐมนตรีทสกระทรวงทรัพย์ครับ ท่านวรวุฒิ ท่านรัฐมนตรีกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับ ข้างหลังก็มีใครบ้างเอ่ย แม่ทัพภาคที่หนึ่งรับผิดชอบพื้นที่อยู่แล้ว ต่อไปรองผู้บัญชาการสำนักงานแห่งชาตินะครับ รับทุกเรื่อง ต่อไปท่านเลขาสนช บริหารจัดการน้ำทั้งประเทศ ต่อไปก็ รองเลขานายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองสองท่านนะครับ ที่จะรับเรื่องต่างๆมาจากท่านกลั่นกรองมาถึงผมอีกทางหนึ่งนะครับ อีกคนหนึ่งโฆษกรัฐบาลนะครับ ก็คงก็จำหน้าจำตากันได้ นอกนั้นก็มีปลัด อยู่ไหนไปไหน แยกไปดูตรงอื่นหรือมั้ง นะ มีปลัดอะไรอีกเนี่ย มีอีกไหมอธิบดี อธิบดีอะไรเนี่ย นั่งๆเนี่ยไม่มีแล้วเหรอ ฮะ อะไรนะ
อธิบดีกรมเจ้าท่าครับท่าน
ก็ถามว่ามีอธิบดีไหม ถ้าไม่มีก็ได้ปลดไปเลย เออก็ยืนขึ้นสิ เอายืนดิ
ตกใจเลย <laughs> ตกใจเลยนะ
รีบยืนเลยรีบยืนเลยฮะ
ค่ะ มองไม่ค่อยเห็น
ก็เห็นว่ามันเป็นอธิบดีนะมันถามมีดีไหมมันก็มาถามเนี่ย ก็แย่กันเล่นธรรมดานะ ผมก็ไม่มีอะไรอยู่แล้ว วันนี้ มีความสุขนะ มีความสุขแต่เช้าแล้วล่ะนะ ก็เห็นมาตั้งแต่นั่งเข้ามาความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะ ตั้งแต่ไป ถวายสักการะนะ พระราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช แล้วก็ตลอดทางที่ผ่านมาก็ไหว้มาตลอดทางนะ ถือว่าดินแดนนี้เป็นดินแดนแห่งประวัติศาสตร์หลายอย่างด้วยกันนะ ทั้งในอดีต ที่เราพิทักษ์รักษาพื้นแผ่นดินไทยไว้ได้ด้วยพระมหากษัตริย์นะ ใน อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ แล้วก็รวมความไปถึงในเรื่องของการ สงครามโลกเลิกต่างๆก็เกี่ยวข้องกันทั้งหมดอ่ะ ถือว่าเป็นดินแดนแห่งประวัติศาสตร์ ดินแดนแห่งศักดิ์สิทธิ์ ดินแดนแห่งความ อะไร ที่สืบทอดนะ ความเจริญเติบโตมานะ รัฐบาลยินดีนะครับ ตอนนี้ก็อยากจะกราบเรียนว่ารัฐบาลจะไปดูแลทุกจังหวัด เรามีทั้งหมด เจ็ดสิบหก จังหวัด บวกกรุงเทพมหานครเป็น เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด รัฐบาลก็จะทำอย่างเต็มที่ในการให้ทุกจังหวัดได้มีการพัฒนาการเจริญเติบโตนะครับ ที่นี่ผมกราบเรียนว่าเราวันนี้เรามาก็มีหลายอย่างที่มาคุยกับบรรดาสสของท่านบรรดา ทั้งท่านผู้ว่าเวอร์ต่างๆด้วยนะ ก็มีหลายอย่างที่ผมก็รับเรื่องไปพิจารณา ไอ้เรื่องแรกที่เราน่าจะยินดีอีกไม่นานนักก็คือถนนสายกรุงเทพกาญจนบุรีใช่ไหม ก็เสร็จในปลายปีหกห้า ถ้าเร็วนะให้เร็วที่สุด ปัญหามันติดเรื่องการเวนคืนในเรื่องการเยียวยาตรงนั้นนะตอนนี้ก็เดินหน้ามาได้เยอะพอควร มันหกหกน่าจะเรียบร้อยนะ ก็จะทำให้เร็วที่สุดนะ มันจะลดเวลาในการเดินทางจำนวนมาก วันนี้ก็มารับเส้นใหม่อีกเส้น เส้นสังขละมั้งใช่ไหม ซึ่งมีปัญหาอยู่นิดนึงในเรื่องของการที่จะลดเรื่องความอุบัติเหตุ นะ ช่องสังขละอะไรเนี่ยนะ ก็รับเรื่องไปพิจารณา เพราะมันเป็นเนื้อที่ที่เกี่ยวข้องกับพื้นที่ของ เอ่อกระทรวงทรัพย์ด้วยด้วย ก็จะหาวิธีการทำไงให้ได้ก็แล้วกัน อีกเรื่องก็คือเรื่องของปัญหาที่ดินทำกินต่างๆ เราก็มีคอทชนะ เพื่อจะทำให้ประชาชนนั้นสามารถจะ ใช้ประโยชน์จากที่ดินนี้ได้นะครับ อันนี้ก็จะดำเนินการให้ต่อเนื่องนะวันนี้ก็คุยกับท่านสสของท่านไปแล้วด้วยอะไรที่ทำได้ผมยืนยันว่าผมก็ทำให้ นะก็ขอให้ต่างคนต่างห่วงใยซึ่งกันและกันผมก็ห่วงประชาชนประชาชนก็ต้องห่วงผมนิดนึง ว่าถ้าผมทำอะไรที่มันผิดมากๆมันไม่ได้นะมันต้องรักษากติกาอะไรที่มันทำได้ผมก็ทำให้เต็มที่นะครับ แล้วมีอะไรอีกนะวันนี้ขออะไรอีกนะ เออไฟฟ้านะบางพื้นที่มันก็มีไฟฟ้าเรื่องการปักมันมีปัญหาเรื่องปักเสาไฟสายไฟมันติดกฎหมายอะไรกันอยู่เดี๋ยวก็จะพิจารณาดูให้เนาะ หลายพื้นที่ก็ยังมีปัญหาเรื่องการปักไฟฟ้าเพราะนั้นก็ไปดูเจ้าของพื้นที่เนี่ยถ้าเขาอนุญาตจะทำได้ยังไงนะ ก็รับไปทั้งหมดอ่ะนะนั่นคือสิ่งที่ ที่เราไม่เคยไม่เคยหยุดคิดนะนะตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมาก็คิดคิดคิดแล้วก็วางแผนวาง ไว้ล่วงหน้า วางยุทธศาสตร์เอาไว้มันก็เหมือนกับการจะทำถนนทั้งเส้นการจะขุด ทำน้ำอะไรต่างให้มันทั่วถึงมันก็ต้องใช้เวลามันต้องใช้ยุทธศาสตร์ นะงานใดมันปีหนึ่งเสร็จนะงบประมาณรายปีอันไหนงานไหนมันสามปีกับระยะปานกลาง อันไหนมันยาวกว่านั้นก็ห้าปีเพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยที่เราทำมาแล้วเกือบแปดปีเลยมั้ง นะมันก็ทำให้เห็นเป็นรูปร่างขึ้นมาแล้วถ้าทำต่อมันก็ไปมาเรื่อยๆอ่ะ นะก็ทุกอย่างมันก็เหมือนเส้นเลือดในตัวคนตัวมนุษย์เนี่ยมีเส้นเลือดใหญ่เส้นเลือด เล็กเส้นเลือดกลางต่างๆเพื่อให้มันทั่วถึงนะก็ อยากจะบอกว่าจิตใจนายกอะทุกคนที่เป็นรัฐมนตรีเป็นข้าราชการก็ก็เป็นจิตใจเดียวกับเรานั่นแหละนะก็ต่างคนต่างเข้าใจกันมันก็ไม่มีปัญหาเราจะได้เดินหน้าต่อไปได้ทั้งหมดที่เป็นสำเร็จวันนี้ไม่ใช่ผมคนเดียวพวกเรานั่นแหละเป็นตัวหลักสำคัญประชาชนในพื้นที่น่ะสำคัญคือยินยอมพร้อมใจให้มีการทำ นะเพราะมันผ่านความคิดเห็นของท่านนะถ้าสมมุติว่าผมกำหนดอะไรมาแล้วแล้วไม่ผ่านไม่เห็นชอบมันก็ไปไม่ได้ทันที นะอย่างน้อยเราวันนี้เราก็ภูมิใจหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นในครั้งนี้ ในเรื่องของ แลนด์มาร์กเนี่ยก็มีอยู่อีกแห่งด้วยใช่ไหมมีสองแห่งใช่ไหม นะ ก็วันหน้าอาจจะมีห้าแห่งสิบแห่งก็ได้เนาะบ้านเรามันสวยอยู่แล้ว นะวันนี้เห็นรูปในในนี้มันเปลี่ยนไปเยอะมากจากที่เรามาครั้งแรกๆนะตั้งแต่เป็นแม่ทัพผมก็เห็นต้องขอบคุณนะบรรดาเจ้าของผู้ประกอบการทั้งหลายเรือนแพต่างๆนะถ้าไม่ได้ความร่วมมือมันก็ไปไม่ได้ถึงวันนี้หรอกนะถ้าเราร่วมมือแบบนี้วันหน้ามันก็ไปได้อีกเรื่อยๆนะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันและขอบคุณพี่น้องประชาชนชาวกาญจนบุรีวันนี้ที่ ที่อะไรมารอรับผมเป็นจำนวนมากนะก็ขอโทษด้วยแล้วกัน นะเพราะว่าอืมหลายคนก็ ก็มีภารกิจนะที่ต้องทำให้ตัวเองและครอบครัวในเรื่องโควิดโควิด สิบเก้า เนี่ยวันนี้คือรัฐบาลพยายามทำอย่างเต็มที่ว่าทำยังไงมันจะให้เกิดความสมดุลในเรื่องของสุขภาพร่วมกับทั้งเศรษฐกิจไปด้วยไม่ใช่ยากเอ้ยไม่ใช่ง่ายเลย นะซึ่งเราก็ต้องยอมรับว่าเราก็ทำได้ดีกว่าหลายประเทศจนได้รับคำชมเชยนะครับแต่แน่นอนมันถูกใจทุกคนมันคงไม่ได้นะเพราะคนจำนวนมาก หลายสิบล้านคน นะครับวันนี้ก็ต้องทำให้ทั้งสุขภาพทั้งเศรษฐกิจมันมันสมดุลกันนะ นะถ้าเราไม่เปิดประเทศเลยไม่เปิดรูไว้เลยมันก็จะงานก็ไปหมดอะตกงานกันเป็นแถวโรงโรงโรงแรมเจ้าที่สถานบริการทั้งหมดเลย เราก็ต้องเปิดอย่างรองรับยอมรับความเสี่ยงร่วมกันนะ Universal Prevention ของเราวันนี้ก็สถิติการเดินทางเข้าประเทศเกือบห้าล้านแล้วมั้งสิ้นปีเนี่ยน่าจะห้าล้าน นี่คือพวกเราไงนี่คือพวกเราช่วยกัน นายกก็หามาตรการที่เหมาะสม มันอาจจะถูกตำหนิบ้างอะไรบ้างก็โอเคแล้วผมก็รับได้แต่ถ้ามองในภาพรวมเราไม่ได้น้อยหน้ากว่าใครในโลกใบนี้เลยนะในเรื่องของการแก้ปัญหาโควิด สิบเก้า อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของการที่จะทำให้ทุกจังหวัดมันมีรายได้เพิ่มขึ้นถ้าเรายังคงทำอาชีพแบบเดิมทั้งหมดมันก็จะเป็นแบบเดิม รัฐบาลก็พยายามหาทางแก้ปัญหาการแก้ปัญหาความยากจนรายครัวเรือนวันนี้ ที่ทำนี้ก็เพียงแต่ว่าบรรเทาความเดือดร้อน ในเรื่องของเงินต้นดอกเบี้ยต่างๆนะการผ่อนชำระต่างๆก็พยายามทำตรงนี้ให้ แล้วต่อไประยะต่อไปนายกก็หาวิธีการอื่นว่าจะทำยังไงคนเหล่านี้จะได้มีอาชีพมีรายได้เพิ่มขึ้นนั่นคือการบ้านอีกอันหนึ่งของการแก้ปัญหาความยากจนนะเพราะฉะนั้นมันต้องคิดเป็นขั้นๆนะทำทีเดียวมันอาจจะไม่ได้ทั้งหมดหรอกนะเพราะมันหลายมิติด้วยกันนะจ๊ะ เออ เดี๋ยวจุดชมวิวให้ขึ้นไปป่ะเนี่ย ได้ขึ้นใช่ไหม
เดี๋ยวเชิญท่านชมหน่อยครับเชิญท่านชมหน่อยฮะ
ได้ขึ้นนะ ก็จะเป็นแลนด์มาร์คสำคัญเมื่อเมื่อกี้ก็คุยกับ วาย ซี อะไรต่างเราเนี้ยด้วยอะไรด้วยจังทมเนอร์ต่างเราเนี้ยก็ก็โอเคขอบคุณทุกคน นะผมก็รับทุกเรื่องไม่ว่าจะรุ่นเก่ารุ่นใหม่รุ่นกลางผมก็ฟังมาหมดอะนะฟังแล้วผมก็มาคิดว่าเออมันจะทำยังไงปรึกษาใครที่เกี่ยวข้องสำนักงบประมาณสภาพัฒน์คณะรัฐมนตรีนายกสั่งคนเดียว เอาโน่นเอานี่บางทีมันมันไม่ได้หรอกตามระเบียบบริหารการแผ่นดินเนาะนะ ก็ต้องเข้าใจพยายามทำอย่างเต็มที่ <coughs> เดี๋ยวขึ้นไปดูแลนด์มาร์กก็โอเคแล้วอีกการเมื่อกี้ก็มีคนเสนอมาบอกว่า เอ่ออยากให้ กาญจนบุรีเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมไม้เกี่ยวกับเรื่องการจัดการประชุมการท่องเที่ยวแล้วแต่ผมก็รับไว้อยู่แล้วจริงๆแล้วกาญจนบุรีเนี่ยเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่เรียกว่า ที่เรียกว่าอะไรอ่ะ เขตเศรษฐกิจ เอ่อ กลางตะวันตกใช่ไหมมันอยู่อยู่ห้าพื้นที่ด้วยกันนะครับ นะ อะไรนะ เออ นะสสจะมีอะไรไหม ผมรับไปจากท่านแล้วเนี่ยสสลุกขึ้นยืนเนี่ย เดี๋ยวจะจำสสตัวเองไม่ได้
ท่านพลเอกสมชายนะครับ ที่สุเมธที่
เนี่ยวันนี้ก็เป็นเป็นคนที่เอาข้อมูลท่านมานะครับแล้วก็มาหารือต่อนะผมก็รับฟังถือว่าเป็นตัวแทนของท่านก็ทุกอย่างครับผมรับมาหมดแล้วนะขอบคุณพี่ชาย ลูกพี่ผมเก่า เออ มีอะไรกัน อยากว่ายน้ำไหมเนี่ย <laughs> ชอบผมชอบน้ำชอบเล่นน้ำว่ายน้ำเด็กๆโตไม่ได้ลงไปไหนเท่าไหร่ว่าไปคนเดียวไม่ได้เดี๋ยวนี้ นะ มีใครมีปัญหาอะไรก็บอกผู้ว่าน่ะนะพ่อเมืองของท่านน่ะแหละพ่อเมืองเข้าใจไหม แล้วมีอะไรก็ส่งขึ้นมาผ่านกระทรวงมหาดไทยต่างๆท่านรัฐมนตรีก็เสนอเข้ามาผมก็นำเข้าพิจารณาผ่านสำนักงบประมาณผ่านกิจการ กิจการดูเรื่องกฎหมายสำนักงานก็ดูเรื่องงบประมาณที่เรามีอยู่สภาพัฒน์ก็ไปดูเรื่องแผนยุทธศาสตร์ระยะยาว มันถึงนำเข้าสู่การพิจารณาในคอรอมอได้ไงได้รับความชอบจากจากรัฐมนตรีทั้งสามสิบกว่าท่าน นะ อันนี้ก็ขอบคุณ วันนี้ขอบคุณเรื่องแพนะ ขอบคุณเรื่องอาชีพต่างๆ ขอบคุณเรื่องการรักคุณภาพสิ่งแวดล้อม สิ่งที่มากที่สุดคือประการหนึ่งบ้านเราก็คือเรื่องระบบการระบายน้ำเสียลงคลอง นะก็ในเรื่องของการรักษาความสะอาดบนริมฝั่งคลองนะ โดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของผักตบชวา วันนี้ผมยังไม่เห็นสักต้นเลยตรงนี้ดีจังเลย เก็บไปตั้งเมื่อไหร่ไม่รู้เนี่ย วันนี้ต้องชมเชยเพราะว่าเก็บได้ทุกอันทุกเม็ดเลยจริงๆแต่เมื่อกี้ขึ้นมาตอนขึ้นหองเยอะอยู่แล้วโน้นน่ะ มันก็ธรรมดาคราวนี้ไอ้พวกพวกนี้นะมันจะขึ้นอยู่ตามมันจะขึ้นจากใกล้ๆฝั่งมาก่อนนั่นแหละเพราะฉะนั้นช่วยเก็บบนฝั่งนะมันก็จะไม่ลงมาข้างล่างไง นะไอ้พวกผักตบชวามันอยู่ตามคูคลองเล็กน้อยมันไหลลงแม่น้ำมันก็มารวมกันนี่พอเก็บอีกทีเขาจะเก็บยากแหละนะ แกพูดถึงมาเลยเดี๋ยวมา ก็รู้ว่าทำเต็มที่แล้วล่ะนะ อืมการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติบ้านเมืองต้องเรียบร้อยสวยงาม บ้านทุกคนนะคือหน้าบ้านของประเทศนะ หน้าบ้านทุกคนมันต้องทำหน้าบ้านให้สวยงามให้เป็นเรียบร้อยหลังบ้านก็ด้วยเข้าใจไหม นะหลังบ้านทั้งหน้าบ้านหลังบ้านนะก็เหมือนบ้านเราอะนะสะอาดเฉพาะหน้าบ้านเราก็อยู่ไว้สบายก็ต้องทำทั้งหน้าบ้านหลังบ้านให้สะอาดให้คนอยากมาเยี่ยมเยือนนั่นคือภาพรวมที่เราจะต้องร่วมมือกันนะครับ ในเรื่อง walking street นะ เรื่อง สะพานนี้แล้วถนนคนเดินปากแพรกใช่ไหม อันนี้คือ walking street นะครับอันนี้ก็ทุกคนร่วมมือกันอยู่แล้วทุกภาคส่วนนะครับกลายเป็นสถานที่แห่งใหม่มีอีกเยอะนะหาให้เจอเถอะแล้วก็ขอให้ทบทวนในเรื่องของอะไรนะ soft power อีกนะหลายอย่างห้าอย่างอ่ะ ห้า เอส นะไปศึกษาดูแล้วกันว่าเราจะทำไงให้ให้เราขายสินค้าที่เรียกว่าอืม soft power เนี่ยนะเพิ่มรายได้ให้กับประเทศและประชาชนพี่น้องนะครับโดยเฉพาะการท่องเที่ยว โบราณสถานก็ดีอยู่แล้วประวัติศาสตร์ก็ดีอยู่แล้วนะสะพานข้ามแม่น้ำแควสุสานสถานธรรมธมิตรโบราณสถานเจดีย์ศักดิ์ศรีโรงงานกระดาษไทยนะตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองมีเยอะแยะเลยนะ ก็ขอให้สำเร็จนะสำเร็จสำเร็จด้วยกันนะครับ ผมก็พยายามจะทำใน ในวาระที่ผมทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดแล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือความเชื่อมโยงความเชื่อมโยงจากนี่ไปโน่นจากโน่นไปนี่นะแล้วก็ข้ามข้ามมิติไปด้วยไม่ใช่ท่องเที่ยวกับทำท่องเที่ยวอย่างเดียวที่ทำมันต้องเชื่อมเชื่อมโยงกับภาคประกอบการธุรกิจร้านค้าบริการต่างๆถ้ามันบูรณาการกันอย่างนี้ได้มันก็จะมีเป้าหมายร่วมกันใช่ไหม นะต่างคนต่างทำบางทีมันก็ยากกว่าเนาะเพราะฉะนั้นการเชื่อมโยงผสมผสานสำคัญที่สุดนะครับพัฒนาจุดเด่นของจังหวัดที่มีอยู่นำอัตลักษณ์ของจังหวัดมาทำให้เกิดมูลค่าเพิ่มสิ่งสำคัญที่สุดที่ทุกประเทศในโลกที่ยัง เขาไม่มีของแบบเราไม่มีอัตลักษณ์แบบเราไม่มีวัฒนธรรมแบบเราแต่เขาไปสร้างด้วยวิธีอื่นด้วยการสร้างสตอรี่เขาขึ้นมาสร้างเรื่องราวขึ้นมาไอ้เรามีของอยู่แล้วเราก็ต้องสร้างเรื่องราวให้มันให้มากกว่าเขา นั่นแหละครับคือความน่าสนใจในเวทีการสื่อสารการประชาสัมพันธ์ในโลกใบนี้ ว่างๆลองเปิดดูใน YouTube ดูแล้วกันนะจะเห็นว่าสถานที่ท่องเที่ยวในโลกมันแข่งขันกันมากมาย แต่ของเราเนี่ยเรามีเยอะแต่เราไม่ค่อยได้เอาพวกนี้ออกไปต่างประเทศนะช่วยกันแล้วกันใน YouTube ใน Google อะไรพวกนี้ นะการท่องเที่ยวต่างประเทศนะของเราก็มีเข้าไปบ้างก็อยากให้มากขึ้นมากขึ้นเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยววันนี้ก็ทราบว่าในช่วงปลายปีนี้ <coughs> จากการประมาณการของทางด้านการท่องเที่ยวกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬากระทรวงต่างประเทศก็มีคนจองมาเป็นจำนวนมากนะหลังจากช่วงในช่วงปลายปีนี้นะตอนนี้เป็นกันยาสิงหา สิงหากันยา นะมันช่วงฝนนะก็หลังจากนี้ ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกมันก็จะมันจะดีขึ้นอีกมากนะครับก็ขอให้ทุกคนร่วมกันคาดหวังและร่วมกันดูแลสิ่งต่างๆนี้ให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อไปสู่วันหน้าตรงนั้นนะครับ ก็เพื่อศักยภาพของจังหวัดจะได้รับการพัฒนาอย่างถูกต้องและเหมาะสมด้วยฝีมือพวกเราทุกคนนะครับ ก็สุดท้ายนี้ <coughs> ก็ขอกล่าวขอบคุณในอีกครั้ง นะฝากให้กับทุกภาคส่วนทั้งสสในพื้นที่ภาครัฐส่วนท้องถิ่นต่างๆได้ร่วมมือกันทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนนะครับ เวลาไม่คอยท่าใครทุกวันเวลานาทีมีค่าทั้งหมดในการทำงานนะครับขอให้มีความตั้งใจทุ่มเทในการทำงานเพื่อจะร่วมการพัฒนา จังหวัดกาญจนบุรีของเราแล้วก็ประเทศชาติของเราให้เดินไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อประโยชน์กับประชาชนอย่างแท้จริงนะครับในโอกาสนี้ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งทั้งหลาย ที่ประชาชนชาวจังหวัดกาญจนบุรีนับถือนะครับโปรดดลบันดาลให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญมีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็งเพื่อร่วมกันพัฒนาประเทศชาติของเราสืบต่อไปให้ทุกคนมีจิตเป็นกุศลมีจิตที่ให้ให้ให้ตื่นมารู้สึกว่าให้ นะทำกุศลสิ่งเหล่านี้มันจะตอบแทนท่านนะไม่มากก็น้อยนะผมก็ผมก็คิดแบบนี้ นะพยายามทำอะไรต่างๆที่มันมันก็มีทั้งง่ายทั้งยากถ้ายากผมก็คิดว่าก็พยายามทำให้ได้ดีที่สุดนะครับทุกอย่าง เรามีโอกาสแล้วเราอย่าทิ้งโอกาสเราอย่าทำลายโอกาสของพวกเรากันเองด้วยเรื่องที่มันไม่ไม่เป็นเรื่องนะ ขอให้เข้าใจด้วยวันนี้เราต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้ชีวิตการใช้เงินทองอยู่เหมือนกันใช่ไหมทุกคนก็ทราบดีปัญหามันไม่ใช่ปัญหาที่ที่เราที่รัฐบาลที่ประเทศเรา เราต้องมาเจอทั้งในเรื่องของโควิดนะเราก็ทำไม่ดีพอมาเจอเรื่องสงครามเนี่ยผลกระทบมันสูงมากในห่วงโซ่ทั้งหมดนะเพราะเราก็จำเป็นต้องมีการคบค้าสมาคมค้าขายเศรษฐกิจกับ หลายกลุ่มด้วยกันซึ่งมันมีความขัดแย้งกันอยู่นะเราอยู่ในห่วงโซ่ของเขายังไงก็ต้องเจอแต่รัฐบาลก็ยืนยันว่าผมจะทำให้ดีที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้พี่น้องประชาชน ช่วยกันดูแล และระมัดระวังในการใช้จ่ายนะครับโดยเฉพาะครอบครัวนะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังการใช้จ่ายให้มากที่สุดรัฐบาลอะไรให้ได้รัฐบาลก็ทำให้นะครับก็ดูแลตามงบประมาณที่เรามีอยู่โดยที่ไม่ไม่สร้างปัญหาไว้วันหน้า นะครับวันนี้ผมก็ยืนยันว่าฐานะสถานะการเงินของเรายังแข็งแกร่งในสายตาของต่างประเทศแม้แต่ของเราเอง นะ แล้วก็เรามีขีดความสามารถในการที่จะดูแลชำระหนี้สินต่างๆได้นะตาม แผนตาม อะไรล่ะ ระบบของในด้านการเงินการคลังของประเทศ ซึ่งดีกว่าหลายประเทศในโลกก็ขอให้ มั่นใจนะมั่นใจกันแล้วกันนะโอกาสยังมีอยู่เยอะนะครับ ถ้าพวกเราเดินหน้าไปด้วยกันก้าวไปด้วยกันก้าวพร้อมกัน ผมว่าเราเอาชนะได้ทั้งโลกทุกเรื่องนะแค่นั้นเองผมขอแค่นั้นนะครับ ขอขอบคุณอีกครั้ง ขอให้ทุกคนมีความสุขโชคดีแล้วสิ่งที่สำคัญคือสังคมครอบครัวของท่านพ่อแม่ลูกปู่ย่าตายาย นี่คือสังคมไม่มีประเทศไหนในโลกเหมือนกับเรา รักษาสิ่งนี้ไว้เถอะครับนะทุกอย่างมันจะมาจากสังคมครอบครัวเราทั้งสิ้น นะเพราะฉะนั้นวันนี้เราไปดูแลในเรื่องของสังคมผู้สูงอายุอีกผู้สูงวัยอีกวันนี้เราเข้าสู่การเป็นสังคมสูงวัย เกือบร้อยแล้วเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วจำนวนผู้สูงวัยมากขึ้น เพราะรักษาพยาบาลดีขึ้นและดีขึ้นก็อายุยืนยาวก็เป็นความตั้งใจเป็นหลักให้ใจให้พี่น้องให้ลูกหลานต่อไป ที่อื่นก็ไม่มีนะต่างประเทศนี่ พอลูกโตสิบเจ็ดสิบแปดก็ออกบ้านหมดไอ้เรามันยังไงก็ ทิ้งกันไม่ได้อยู่แล้ว นี่คือสังคมของเราซึ่งมันร้อยรัดกันเข้ามานะและผูกพันด้วยสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ นั่นคือประเทศไทยของเราทุกคน โอเคนะจ๊ะ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ
เอาละครับ
ขอบพระคุณท่านนายกรัฐมน